สวัสดีครับ
ครับ เจอกันกับช่องบ่าวต้นคนศรีสะเกษครับ มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับมื้อนี้พามาจุดบั้งไฟโบกคือเก่าครับ
บั้งไฟโบกจรวดครับ
มื้อนี้ช่างบอยเพิ่นหยุดงานนะครับหยุดขายเนื้อย่างจักมื้อเพิ่นว่าเล่นบั้งไฟก่อน <laughs> อันนี้น้องกายนะครับสวัสดี เอฟ ซี ในเรื่องสวัสดีครับบ่าวกายคนศรีสะเกษนี่บ่าวหยังครับนี่โอ้ยครับมื้อนี้ก็สิมาจุดบั้งไฟให้เบิ่งคือเก่าล่ะครับเป็นเล่นม่วนๆครับพี่น้องสี่หุนแต่งนะครับยี่สิบเซนทดสอบเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดสิขึ้นบ่บั้งแรกนะครับนี่ของช่างบอยสี่หุนสิบเซนอ้วนมาลองเบิ่งครับห้องน้องกายบั้งละสิบบาทแบบมัดมือนะครับทางขายใส่ถุงยางนะครับพอขี้เกียจไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับเสียรุ่นใดครับสร้างนั่น
เฮ็ดสามหุนสิบสี่เส้นครับ
สามหมุนสิบสี่เส้น
แต่ว่าเฮ็ดเป็นแบบบั้งไฟจรวดครับ
เสียเป็นบั้งไฟจะเลยเฮ็ด
บ่มีหาง
บ่มีหาง
แบบบ่มี เพิ่นสิทดสอบนะครับช่างบอยเทพลำตัวเฮ็ดบั้งไฟแปลกๆให้พี่น้องเบิ่งก่อนเพิ่นว่าได้ยินเสียงพัดลมเนี่ยเด้อครับอากาศมันร้อนครับเดี๋ยวไปรอชมตอนจุดเลยครับว่าสิเป็นจั่งใด
เปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้เบาดีเด้อ เบาดีเบาดี หัวเดินนิดนึง แต่ว่าก็ลงได้ครับ ข้างบนลมแรงนะครับ ใช้ได้เลยครับ บั้งไฟคือดองแงบดองแงบจั่งซั้น เออ มือเบา หยุด เอ้ย ข้างบนลมแรงแรงเด้อ เบรก เออ ฮึบ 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 หัวลง ฮึบ
เบาดีอยู่ครับ แต่ว่าลมแห้ง ที่เขาใบไม้ล่ะ ใบไม้สูงครับ รอเวลามันก่อน จะสิบายยังไงผมไปไปใกล้นะครับ สาม สอง หนึ่ง ตึ้ง นี่ครับ เวลาที่ไหน
ผ่านครับ
สามร้อยยี่สิบเอ็ด วินาที
โอ้
ครับ สี่หุน ยี่สิบเส้นแต่งนะครับ รุ่นโปรเกินสองขีดนะครับ เป็นสี่หุนเสริม ที่จุดไปเมื่อกี้เป็นชุดธรรมดานะครับ ชุดอ่อน เวลาที่ได้ก็
ร่วงเกิน
สามร้อยยี่สิบเอ็ด วินาทีนะครับ
อย่าอย่าอย่า
ลมแห้งครับพี่น้องเลย อย่างมัน บังต้นไม้ลมมันพัดมาทางพี่ มันก็เลยการระยะบ่ถือ แต่ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับ ถือว่าผ่าน ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับ ถ้าผู้ใดชื่นชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นหนึ่งกำลังใจให้ บ่าวต้นคนศรีสะเกษนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับผม